วันนี้อ้าวเริ่มที่ไหน4 3 2 action อยากลองทำ B-roll เล่นกันดูไหมครับ B-roll มันคืออะไร มีชายคนหนึ่งบนถนนซอฟเวล รัฐมณฑลกวางตุ้งเขาได้กล่าวไว้ว่า Where is is where ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไปดูครับ
ระเบิดเวลา เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องพบ
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผมก่อนจะไปพบกับเรื่องราว B-roll ฝากช่องของผมไว้เหมือนเดิมนะครับ The Bell Channel นะครับ จริงๆผมสะกดชื่อตอนตั้งช่องผิดนะครับ จริงๆมันชื่อผมจะให้ชื่อว่า The Bell Channel แต่ทีนี้สะกดช่องชื่อช่องผิด ก็เป็น The Bell Channel ก็ปล่อยเลยตามเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันดูแพงดี Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดกันถึงเรื่อง B-roll ว่า B-roll คืออะไรนะครับ ก่อนจะรู้จัก B-roll รู้จัก A-roll ก่อนนะครับ A-roll ก็คือช็อตอย่างเงี้ยครับที่เราคุยกันอย่างนี้โดยไม่มีภาพเข้ามาประกอบนะครับ ไม่ได้ตัดสลับไปที่ insert อื่นๆนั่นคือ A-roll นะครับอันนี้จากความเข้าใจผมที่ผมศึกษามาเล็กๆน้อยๆนะครับผมส่วน B-roll ก็คือภาพประกอบการบรรยายนั่นเองนะครับผมหรือภาพเอาไว้สำหรับ ภาพที่เอาไว้สำหรับเปลี่ยนซีนเปลี่ยนฉากนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือ B-roll นะครับหรือว่าอีกอย่างที่เขาเรียกกันก็คือ insert นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคที่จดเอาไว้ที่ไปดูคนอื่นมาก็น่าจะประมาณนี้ครับผมแต่ว่าถ้าสมมุติว่าผมอธิบายไม่เข้าใจตรงไหนก็ลองไปดูที่ช่องของรุ่นพี่ๆที่เขาทำเอาไว้ครับเขาน่าจะอธิบาย ดีกว่าผม <laughs> ส่วนวันนี้นะครับผมมาโชว์การทำ B-roll ล้วนๆเลย <laughs> นะครับผมฝากไปด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาดูขั้นตอน ตอนถ่ายกันเลยดีกว่านะครับผมว่า ถ่ายยังไงนะครับ ตอนถ่ายเราก็ต้องมีการวางแผนเรื่อง move กล้องด้วยนะครับ ว่าเฮ้ยเราจะ move ไปทางไหน เราจะใช้วิธีการ move แบบนี้อย่างนี้อย่างนี้มันต้องมีขั้นตอนในการ วางแผนเริ่มต้นตั้งแต่ แรกแล้วนะครับว่า เราควรจะทำคลิปยังไงอะไรเงี้ยครับ action 2 action วาง 3 2 วาง ก็จากตัวอย่างที่เราได้ดูไปคร่าวๆนะครับเป็น B-roll handheld แล้วก็ move เอานะครับคลิปที่ถ่ายไปเมื่อกี้ใช้ Panasonic GH5 ตั้งไว้ที่ 100 frame rate นะครับไฟล์ที่ได้มันก็จะมาแบบ slow สิ่งที่สำคัญในตอนทำ B-roll ล้วนๆนะครับก็คือเราต้องตั้งประเด็นขึ้นมาก่อนนะครับว่าเราอยากจะถ่ายเกี่ยวกับเรื่องของอะไรถ่ายตามเรื่องที่เราได้วางเอาไว้แล้วก็ movement ตาม step ที่เราวางไว้ก็จะมีการวางแผนตั้งแต่ก่อนจะถ่ายแล้วนะครับสำหรับคลิปที่ทำ B-roll คลิปที่ทำไปก็เสนอมีผู้หญิงคนหนึงหยิบปากกาขึ้นมาเพื่อจะเขียนคำว่าตัว B บนกระดาษใช่ไหมครับแล้วก็ทำการ roll บีโรลนั่นเองนะครับผมทีนี้เราจะมาดูถึงขั้นตอนการตัดต่อการใส่เสียงการใส่ sound มีส่วนสำคัญนะครับผมทำให้เรื่องราวมันน่าดูยิ่งขึ้นเดี๋ยวเรามาดูแบบคร่าวๆแบบไวๆนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้มาถึงขั้นตอนการตัดนะครับเราฟุตทั้งหมดที่เราได้ถ่ายเอาไว้เข้ามาสู่โปรแกรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมการเล่าเรื่องเป็นส่วนสำคัญนะครับผมการเล่าเรื่องการ continue ความต่อเนื่องเนี่ยครับมีส่วนสำคัญในการเล่าเรื่องนะครับตอนนี้เราโยน footage เข้ามาอยู่ในโปรแกรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาเช็ค ช็อตที่เราได้ถ่ายไปก็มีช็อตปากกาดีดปากกาออกแล้วก็หยิบกระดาษใช่ไหมครับเขียนตัว B ม้วนกระดาษนั่นเองเราจะทั้งหมด มาตัดต่อเป็น1คลิป B-roll สั้นๆนะครับผมไฟล์ที่ผมถ่ายไปก็ เป็นไฟล์จากกล้อง Panasonic GH5 นะครับที่100 เฟรมภาพที่ได้ก็จะเป็นแบบภาพ slow ทั้งหมดเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ถ่ายมาแล้วถามว่า slow ในโปรแกรมทำยังไงนะครับผมสามารถกดคีย์ลัดได้ที่โปรแกรมนะครับผมเวลาที่เราถ่ายมานะครับผมกด Ctrl แล้ว R บนคีย์บอร์ดนะครับผม 100% เราลดให้เหลือ 50% กดโอเค เท่านี้ครับไฟล์มันก็จะเป็นการ slow มาให้มาทำการตัดแบบ คร่าวๆสั้นๆนะครับผม ให้ดูกันนะครับเราก็เลือกส่วนที่เราต้องการก่อนนะครับผมหัวคลิปเราตัดหัวตัดท้ายทิ้งนะครับผม หัว ท้ายเราก็เอาแค่ส่วนแค่ตรงนี้ นี่เราก็ได้1คลิปนะคลิปที่2เราก็ทำการตัดหัวตัดท้ายทิ้งเหมือนกันนะครับการตัดก็คือกด C นะครับผม กด C ที่คีย์บอร์ด แล้วก็ delete ทิ้งไปทีนี้เราเอาทั้ง2อันมาประกอบกันนะครับผมหยิบปากกาขึ้นมานะครับผม ในส่วนตรงนี้ เราก็เลือกแค่เราอยากให้มัน slow แค่ตอนหมุนตรงนี้นะครับเรา C นะครับกด C บนคีย์บอร์ด ปึ๊บเรา cut แล้วก็ตรงนี้พอหมุนเสร็จเราก็อยากให้มันเร็วตรงนี้กดอีกทีหนึ่ง ทีนี้นะครับบนคีย์บอร์ดของเรานะครับถ้าใครไม่ได้ตั้งคีย์ลัดเอาไว้นะครับผมก็คือ ตัว R นั่นเองนะครับบนคีย์บอร์ดนะครับผมของผมตั้งไว้ที่ X นะครับ จะเป็นหน้าตาลูกศรอย่างนี้นะครับ ยืดเข้าไปข้างในเพื่อหาตัวคลิปเป็นการ speed คลิปนะครับยืดออกมาข้างนอกเป็นการ slow คลิปนั่นเองนะครับผมยิ่งยืดยาวไปเท่าไหร่ยิ่ง slow เยอะเรายิ่งหดเข้าไปเท่าไหร่ก็เป็นการเร่ง speed เยอะขึ้นนั่นเองนะครับผม ทีนี้เราก็เร่ง speed มาประมาณนี้ก็ดึงคลิปนี้มาต่อกัน ตรงนี้เราก็ต้องการให้มันเร็วเพื่อว่าจะเปลี่ยนซีนไปซีนอื่นนะครับ ฟึบ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เราก็นำซีนที่2ที่เราถ่ายมาก็คือซีนหยิบปากกานั่นเอง เรานำมาต่อเนื่องนะครับปุ๊บนี่เขาหยิบปากกา แล้วก็ดีดออกถ้าดูทั้งหมดอีกหนึ่งครั้งครับ ประมาณนี้นะครับผมในที่นี้ผมได้เลือกเพลงไว้ที่เรียบร้อยแล้ว อีกหนึ่งอย่างนะครับที่เป็นส่วนสำคัญก็คือ Sound Design นั่นเองนะครับผมเสียงนะครับก็คือส่วนสำคัญอีกอย่างก็คือ Sound Design นั่นเองนะครับจะทำให้ภาพดูอลังแล้วดูแบบ รู้สึกได้ถึงว่าเขากำลังทำสิ่งใดอยู่นะครับเสียงมีส่วนสำคัญนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเขียนบนกระดาษนะครับก็เป็น sound ตอนเขียนอยู่อย่างนี้ครับผม เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับผม การวางเสียงการวาง sound เดี๋ยวผมจะทำในคลิปต่อไปนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูคลิปทั้งหมดที่ผมได้ตัดเสร็จไปแล้วครับเราไปดูกันครับ5 4 3 2ครับผมก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิป B-roll ของผมนะครับ B-roll ล้วนๆเป็น B-roll แบบ handheld ถ้าเพื่อนๆได้ความรู้สักนิดหน่อยก็ผมก็ดีใจมากนะครับถ้าเพื่อนๆได้ความรู้จากคลิปผมสักนิดนึงก็ยังดีนะครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับผมฝากช่อง The Bell Chanel ไว้ด้วยนะครับผมขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนนะครับผมถ้าวันหนึ่ง ผมมีรายได้จากตรงนี้แล้วผมจะไม่ลืมทุกท่านเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับคลิปหน้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องเสียงนะครับเรื่อง Sound Design นะครับผมว่าพอเราวาง Sound Design เนี่ยวิดีโอของเราเนี่ยมันจะยิ่งดูน่าดูยิ่งดึงดูดยิ่งดูมีพลังขนาดไหนนะครับผม และมันทำให้มีพลัง Sound Design สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ